ก็ผ่านผลกันเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับค่ำคืนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสองวันที่ผ่านมาดุเดือดเผ็ดมันกันซะเหลือเกินโคตรสนุกโคตรเร้าใจกันเลยทีเดียวมาถึงวันนี้นะครับสิบเอ็ดเมษายนสองห้าหกเจ็ดนะครับเป็นค่ำคืนยูโรป้าลีกและก็คอนเฟอเรนซ์ลีกรอบแปดทีมสุดท้ายมาเจอเจอกันกับเบนซ์เทพบอลแบบนี้นะครับในหน้าช่องเทพบอลก็จะมีบทความวิเคราะห์วิจารณ์ทัศนฟุตบอลดีๆมาฝากพี่ๆ เอฟ ซี ที่ในหน้าช่องกันเหมือนเช่นเคยอ่ะก่อนที่เราจะมารับชมบทความวิเคราะห์วิจารณ์ทัศนฟุตบอลกับเบนซ์เทพบอลฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะครับที่น่ารักนะอยู่ตอนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานเทพบอลทุกท่านด้วยและที่สำคัญเลยใครที่ยังไม่ได้อยู่ในกลุ่มเทพบอล vip ณเวลานี้ลองเปิดอกเปิดใจเข้ามาเป็นหนึ่งในสมาชิกครอบครัวเทพบอลของเรามีแต่ความสดชื่นมีแต่แนวทางดีๆที่จะนำมาเสิร์ฟกันง่ายนิดเดียวนะครับแอดไลน์มาตามนี้ได้เลยที่ แอท บี แซด เก้าหนึ่งหนึ่ง นี่คือกลุ่มครอบครัวฟุตบอลที่ดีที่สุดในประเทศไทยณเวลานี้และนี่คือกลุ่มครอบครัวฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยณเวลานี้ก็ว่าได้และอีกหนึ่งช่องทางอยากรับชมผลงานนะครับใต้คอมเมนต์เบนซ์จะทิ้งลิงก์นะครับดูผลงานให้ถ้าถูกอกถูกใจก็ตามกันเข้ามาได้เลยไม่รอช้ากันเลยดีกว่าวันนี้นะครับในหน้าช่องกับเบนซ์แบบนี้ก็จะมีแนวทางวิเคราะห์วิจารณ์ทัศนฟุตบอลมาฝากกันเหมือนเช่นเคยสามคู่ที่น่ามองสามคู่ที่น่าเชียร์วันนี้เบนซ์จะขอมองที่บอลถ้วยยูโรป้าลีกสามคู่รอบแปดทีมสุดท้ายคู่แรกประเดิมหัวกันก่อนเลยนะครับวันนี้เตะที่แอนฟิลด์คิกออฟเวลาตีสองตรงเลยนะครับลิเวอร์พูลนะครับจะเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนทีมดังจากกันโชเซราอิตาลีอย่างอตาลันตาวันนี้โจทย์เปิดมาให้ลิเวอร์พูลในการเป็นเจ้าบ้านเปิดมาต้องบังคับชนะอตาลันตาสถานเดียวแล้วต้องทำประตูทะลุหนึ่งประตูขึ้นไปค่อยจะได้เฮเต็มๆแค่ชนะหูขาดข้างหนึ่งสำหรับลิเวอร์พูลวันนี้มาดู head to head ที่เคยเจอกันหน่อยนะครับย้อนกลับไปปี สองพันยี่สิบ เลยเคยเจอกันมาสองครั้งสองคราวในรายการบอลถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนะครับในบ้านลิเวอร์พูลอตาลันตาบุกมาชนะลิเวอร์พูลสองประตูต่อศูนย์ส่วนในบ้านอตาลันตาลิเวอร์พูลบุกไปชนะอตาลันตามาห้าประตูต่อศูนย์ผลงานลิเวอร์พูลในช่วงนี้ก็ถือว่าดูดีซะเหลือเกินเพราะ ยี่สิบ เกมหลังสุดรวมทุกรายการนะครับแพ้แค่เกมเดียวนะครับนอกนั้นคือไม่แพ้ใครมาเลยนัดล่าสุดนะครับคือการเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาสองประตูต่อสองในบอลลีกที่ผ่านมาส่วนรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับผ่านทางสปาร์ตาปาร์คมาด้วยสกอร์รวม สิบเอ็ดต่อสอง นะครับผมในในแอนฟิลด์อ่ะชนะสปาร์ตาปาร์ค หกหนึ่ง ส่วนบุกไปเยือนสปาร์ตาปาร์คอ่ะบุกไปชนะสปาร์ตาปาร์คมาห้าประตูต่อหนึ่งส่วนฝั่งผู้มาเยือนอย่างอตาลันตานะครับทีมดังจากกันโชซิดาอิตาลีผลงานค่อนข้างที่จะอยู่ในระดับกลางๆสองเกมล่าสุดใน ในในที่ผ่านมานะครับคือการออกไปเป็นเกมเยือนแพ้รวดมาทั้งสองเกมเลยในอิตาลีครับนะครับก็แพ้เฟออ หนึ่งศูนย์ นัดล่าสุดก็บุกไปแพ้กายาลีมา สองประตูต่อหนึ่งเอาจริงๆถ้ามองในมุมเจเกนคอปวันนี้เบนยังมองว่าถ้าจะลุ้นแชมป์นะครับยูโรป้าลีกณเวลานี้เพราะถ้ามาเปรียบเทียบจากทีมที่ผ่านเข้ารอบแปดทีมไปไม่ว่าจะเป็นเลเวอร์เวสต์แฮมก็ตามนะครับลิเวอร์พูลก็ยังเป็นเต็งหนึ่งในรายการนี้เหมือนเดิมกับโจทย์ที่เปิดมาวันนี้นะครับตัวผู้เล่นหลักๆก็อยู่กันครบนะครับไม่ว่าจะเป็นโมฮัมเหม็ดซาร่าดาวินนูนเยสนะครับหลุยดีอาร์ตโซบอตไลน์นะครับแม็กอลิเตอร์อย่างนี้ก็พร้อมที่จะประเดิมสิบเอ็ดตัวจริงวันนี้เจอกับอตาลันต้าซึ่งหลังๆมาอตาลันต้าเป็นทีมที่แนวรุกดีแต่แนวรับค่อนข้างที่จะเสียประตูบ่อยเหมือนกันยังไงวันนี้ด้วยกระแสที่เปิดมาแบบนี้เบนยังมองว่าวัดใจเชียร์ที่ลิเวอร์พูลในบ้านนะครับจะเป็นฝ่ายเบียดชนะทางอตาลันต้าเป็นอย่างน้อยแล้วเรามารอลุ้นมาเลขที่สองสำหรับลิเวอร์พูลดีกว่าคู่แรกแนะนำให้เลือกเชียร์ที่ลิเวอร์พูลสวยจัดๆเลยครับลุยกันต่อในคู่ที่สองกันดีกว่านะครับยังอยู่ที่บอลยูโรป้าลีกเหมือนเช่นเคยรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับแต่จะมองไปอีกสนามหนึ่งนะครับผมคิกออฟพร้อมกันเลยคือเวลาตีสองตรงห้างขายยาเลเวอร์คูเซ่นตอนนี้นะครับจะเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับทีมดังจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันนี้โจทย์เปิดมาให้เจ้าบ้านอย่างเลเวอร์คูเซ่นนะครับเปิดมาเป็นต่อทางเวสต์แฮมอยู่หนึ่งช่วงตัวต้องบังคับชนะแล้วทำประตูทะลุหนึ่งประตูขึ้นไปเลเวอร์ค่อยจะได้เฮเต็มๆเอาจริงๆนะครับเคยเจอกันมาแล้วหนึ่งครั้งเป็นบอลกระชับมิตรนะครับช่วงปีที่ผ่านมาเดือนห้าที่ผ่านมานั่นเองนะครับบอลกระชับมิตรก็คงจะไม่มีผลอะไรหรอกนะครับเป็นนัดนั้นก็เป็นเลเวอร์คูเซ่นที่ชนะมาสี่ประตูต่อศูนย์ผลงานเลเวอร์คูเซ่นณฤดูกาลนี้หลายๆท่านหลายๆคนคงจะรู้แล้วแหละนะครับเพราะว่าเป็นทีมเดียวนะครับในยุโรปณเวลานี้ที่ยังไม่แพ้ใครมาเลยนะครับรวมทุกรายการไม่ว่าจะในลีกหรือบอลถ้วยยุโรปณปัจจุบันนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งเก็บสามแต้มมาในลีกคือการบุกไปชนะยูเนียนเบอร์ลินมาศูนย์ประตูต่อหนึ่งกับวันนี้ต้องเปิดบ้านเจอทีมที่ศักยภาพนักเตะไม่ค่อนข้างเขาเรียกว่าไม่ไม่ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่อย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดแต่อย่าลืมว่าเวสต์แฮมในการออกไปเป็นเกมเยือนพวกเขาก็ไม่ได้ดีผลงานที่โดดเด่นขนาดนั้นถึงนัดล่าสุดจะบุกไปชนะวูฟแฮมตันมาก็ตามทีแต่ว่าลูกทีมของเดวิดมอยนะครับปัญหาเดิมๆเลยคือการเสียประตูเกือบทุกเกมแล้ววันนี้ต้องออกไปเป็นเกมเยือนแล้วด้วยนะครับในกระแสที่น่าสนใจเบนก็ไม่ค่อยชอบเลเวอร์คูเซ่นเท่าไหร่ในกระแสที่น่าสนใจและก็ไม่ค่อยชอบเวสต์แฮมมากด้วยกระแสที่เปิดมาแบบนี้เบนก็ยังมองว่าเลเวอร์คูเซ่นเปิดมาค่อนข้างที่จะสูงเปิดมาค่อนข้างที่จะดูแพงเกินไปหน่อยเพราะอย่าลืมว่าตอนนี้เลเวอร์คูเซ่นมีโฟกัสอยู่สามถ้วยด้วยกันหนึ่งเลยคือถ้วยบุนเดสลีกาสองเลยถ้วยยูยูโรปาลีกและสามเลยคือการนะครับถ้วยเยอรมันครับซึ่งตอนนี้เลเวอร์คูเซ่นเป็นหนึ่งทีมที่ คือศักยภาพนักเตะดูดีนะครับการวางระบบทีมอย่างชาบี้อลองโซวางระบบทีมมาดีวันนี้มาเจอเกมเชี่ยวอย่างทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดซึ่งมีเดวิดมอยในการวางหมากมาในกระแสที่น่าสนใจนะวันนี้เบนซ์มองว่าจะทำประตูกันเยอะคู่ที่สองนะครับเลเวอร์คูเซ่นเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเบนซ์แนะนำว่าให้มองโอเวอร์เต็มเวลาการันตีทำประตูรวมกันต่ำๆมีสามประตูอย่างแน่นอนแล้วมาวัดใจประตูที่สี่เอาเชียร์ที่สูงปรี๊ดเลยจัดทำประตูกันเยอะเป็นคู่ที่สองเลเวอร์เจอกับเวสต์แฮมนะครับ ปิดท้ายคู่ที่สามที่น่าเชียร์ที่น่ามองวันนี้ก็ยังอยู่ที่รายการบอลยูโรป้าลีกรอบแปดทีมสุดท้ายเหมือนเช่นเคยแต่อีกหนึ่งคู่ที่เบนจะหยิบมาพูดคุยคือเบนฟิก้าจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโอลิมปิกมาร์เซยคู่นี้โจทย์เปิดมาให้เจ้าบ้านอย่างเบนฟิก้าขอแค่ชนะก็ได้เฮเต็มๆแล้วถ้าออกเสมอเบนฟิก้าหูขาดไปข้างหนึ่งมาดู head to head ที่เคยเจอกันหน่อยเคยเจอกันมาห้าครั้งนะครับเป็นทางเบนฟิก้าชนะสองครั้งมาร์เซยชนะหนึ่งครั้งและก็เสมอกันมาสองครั้งผลงานเบนฟิก้าก็ต้องบอกว่าณปัจจุบันนี้พวกเขาเป็นรองจ่าฝูงของโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกนัดล่าสุดอ่ะนะครับเป็นบิ๊กแมตช์เลยที่เจอกับสปอร์ติ้งลิสบอนซึ่งสปอร์ติ้งลิสบอนณปัจจุบันนี้นะครับเป็นอาจ่าฝูงของโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกแล้วชนะทางเบนฟิก้ามาได้แต่อย่าลืมว่าผลงานเบนฟิก้าในการเป็นเจ้าบ้านแล้วผลงานค่อนข้างที่จะโดดเด่นเพราะในการเล่นต่อหน้าแฟนบอลเล่นในรังเหย้าของตัวเองแล้วไว้เนื้อเชื่อใจได้ตลอดเพราะว่าถ้ามองในเกมในบ้านอย่างเดียวเบนฟิก้าสิบเกมหลังสุดไม่แพ้ใครมาเลยส่วนโอลิมปิกมาร์เซยทีมดังจากลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับผลงานค่อนข้างที่จะดู drop ลงไปเยอะพอสมควรเพราะว่าถ้ามองจากผลงานล่าสุดเลยนะครับสี่เกมหลังสุดรวมทุกรายการไม่ชนะใครมาเลยแถมเกมนอกบ้านสามเกมล่าสุดก็แพ้รวดมาทั้งสามเกมนัดล่าสุดนะครับในลีกก็บุกไปแพ้ลิวมาสามประตูต่อหนึ่งซึ่งปัญหาหลักๆของโอลิมปิกมาร์เซยณปัจจุบันฤดูกาลนี้คือผลงานไม่สม่ำเสมอพอมีผีเข้าผีออกนะครับอยู่ในช่วงที่ดีและช่วงที่ไม่ดีกับวันนี้ต้องเดินทางมาทางโปรตุเกสมาเจอกับเบนฟิก้าซึ่งความเชี่ยวในแนวรุกค่อนข้างที่จะดูดีคู่ที่สามไม่ต้องคิดหนักเลยเบนยังมองว่าเจ้าบ้านอย่างเบนฟิก้าดูดีและภาษีทีมโดดเด่นกว่าเยอะคู่ที่สามแนะนำให้เลือกเชียร์ที่เบนฟิก้าในบ้านไว้เนื้อเชื่อใจได้ครับนี่คือสามคู่ที่อยากให้เชียร์ณวันนี้นะครับในรายการยูโรป้าลีกรอบแปดทีมสุดท้ายคู่แรกนะครับลิเวอร์พูลในแอนฟิลด์ไว้เนื้อเชื่อใจได้อย่างแน่นอนคู่ที่สองนะครับขอให้มองโอเวอร์เต็มเวลาเลเวอร์เจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดและคู่ที่สามเลือกเชียร์ที่เบนฟิก้าในบ้านได้เลยไว้เนื้อเชื่อใจได้อย่างแน่นอนสุดท้ายนี้นะครับพี่ๆท่านใดอยากได้แนวทางที่มันนอกเหนือกว่าในหน้าช่องก็สามารถ add ไลน์มาตามนี้ได้เลยที่ แอท บี แซด เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดี ครับผม